จริงหรือที่กฎแรงดึงดูดเนี่ยมัน work กับคนบางคน แต่ไม่ work กับคนบางคน หากท่านไปหาคำตอบนะฮะท่านอาจจะได้ยินคำตอบที่มากมายหลากหลายแตกต่างกันไปตามความคิดความเชื่อและทฤษฎีที่แต่ละคนยึดถือ แต่สำหรับผมนะครับคำตอบของผมก็คือไม่จริงครับ จริงๆแล้วกฎแรงดึงดูดเนี่ยมัน work กับทุกคนเพราะอะไรรู้ไหมนะฮะ เพราะว่าเราใส่อะไรเข้าไปในสมองของเราเนี่ยสมองมันก็จะพาเราไปหาสิ่งนั้นกฎแรงดึงดูดเนี่ยทำงานด้วยความเที่ยงตรงนะฮะซื่อสัตย์ไม่ลำเอียงเป็นการทำงานร่วมกันระหว่างจิตสำนึกกับจิตใต้สำนึกผ่านกลไกที่ธรรมชาติสร้างขึ้นมานั่นก็คือสมองที่อยู่ในหัวเรานี่เองย้อนกลับมาที่คำว่าเราใส่อะไรเข้าไปในสมองของเราสมองมันก็จะพาเราไปหาสิ่งนั้นในทุกๆวันมีข้อมูลมหาศาลที่หลั่งไหลผ่านโสตประสาทสัมผัสทั้งห้าของเราแต่จะมีข้อมูลบางส่วนนะฮะเท่านั้นที่ถูก ระบบกรองข้อมูลปล่อยให้ผ่านเข้าสู่สมองข้อมูลที่ถูกปล่อยผ่านเข้าสมองมีบางส่วนที่ผ่านเข้ากระบวนการรับรู้ของสมองส่วนหน้านะฮะหรือว่าจิตสำนึก และมีข้อมูลบางส่วนถูกปล่อยโดยตรงไปสู่สมองส่วนกลางนะและแกนสมองการประมวลผลข้อมูลทั้งจากการรับรู้และจากกระบวนการอัตโนมัติในร่างกายจะนำไปสู่พฤติกรรมการกระทำของเราท่านเคยสงสัยไหมครับว่าแล้วระบบกรองข้อมูลในสมองเนี่ยจะรู้ได้อย่างไรว่า ควรปล่อยข้อมูลอะไรเข้ามาสู่สมองคำตอบก็คือระบบกรองข้อมูลจะรู้กฎเกณฑ์ตามธรรมชาติหรือสัญชาตญาณที่บันทึกไว้ในสมองหรือพูดง่ายๆเป็นข้อกำหนดพื้นฐานหรือระบบกรองข้อมูลจะรู้โดยอัตโนมัตินะและสิ่งที่เจ้าของสมองบอกมันว่า อะไรคือสิ่งสำคัญยิ่งที่ต้องปล่อยให้ผ่านเข้าสู่สมองประเด็นอยู่ตรงนี้แหละนะฮะคนคนหนึ่งจะสร้างผลลัพธ์อย่างไรผ่านกระบวนการดึงดูดความสำเร็จที่ทำงานด้วยความเที่ยงตรงและซื่อสัตย์ก็ขึ้นอยู่กับว่าเรากำหนดให้สมองรับข้อมูลอะไรให้เข้ามาในหัวของเราย้ำอีกครั้งนะครับกฎแรงดึงดูดมัน work สำหรับทุกคนเพราะเราใส่อะไรเข้าไปในหัวสมองของเรา มันก็จะพาเราไปสู่ผลลัพธ์แบบนั้น มาดูคนสองคนนะครับ นาย A กับนาย B ที่กฎแรงดึงดูดเนี่ยต่างรับใช้เขาทั้งสองคนอย่างซื่อสัตย์ นาย A เนี่ยมีชีวิตที่โคตรดีนะฮะมีความสุขนะฮะเนื่องจากนาย A เนี่ยรู้ว่าอะไรคือสิ่งสำคัญในชีวิตของเขา แล้วแปลงสิ่งที่สำคัญในชีวิตของเขาให้เป็นเป้าหมาย ในลักษณะ Smart Goal ต่อจากนั้นแปลง Smart Goal ให้เป็น Action Plan นะฮะนาย A เนี่ยมีการตอกย้ำอย่างต่อเนื่อง เพื่อสร้างพฤติกรรมที่ทำเป็นประจำหรือว่านิสัยแห่งความสำเร็จ และที่สำคัญนาย A ลงมือทำและประเมินอย่างต่อเนื่อง มาดูนาย B บ้างนะฮะ นาย B เนี่ยชีวิตไม่ค่อยดีนะฮะ ชีวิตไม่ค่อยมีความสุข เนื่องจากว่านาย B เนี่ยไม่รู้ว่าอะไรคือสิ่งสำคัญในชีวิตของเขา แบบว่าค่อนข้างสับสนงงๆตนเอง พองงๆกับตนเองนะฮะว่าตนเองต้องการอะไรในชีวิต ก็เลยตั้งเป้าหมายบ้าง ไม่ตั้งบ้าง แถมที่ตั้งไว้ก็ไม่ชัดเจนนะครับ เมื่อเป้าหมายไม่ชัดนะฮะก็ยากที่จะสร้าง Action Plan รองรับการดำเนินชีวิต แบบว่าก็อยู่ไปวันๆนะฮะนาย A ไม่เคยตอกย้ำเป้าหมาย เพราะไม่มีเป้าหมายหรือว่าเป้าหมายไม่ชัดนะครับ เพราะไม่มีเป้าหมายหรือว่าเป้าหมายไม่ชัดก็เลยไม่ได้ลงมือทำหรือว่าทำทำเลิกเลิกข้อสรุปของผมก็คือนะฮะ กฎแรงดึงดูด work สำหรับทุกคน มันทำงานด้วยความเที่ยงตรงนะฮะด้วยความซื่อสัตย์ เราใส่อะไรเข้าไปในหัวในสมองของเราเนี่ยสมองมันก็จะพาเราไปหาสิ่งนั้น ดังนั้นสิ่งที่ทำให้กฎแรงดึงดูด work หรือไม่ work ไม่ใช่ตัวกฎแรงดึงดูดครับ แต่เป็นตัวเราเนี่ยแหละ กลยุทธ์ในการสร้างผลลัพธ์ที่สร้างความสุข สร้างความมั่งคั่งให้กับชีวิตก็คือ หนึ่ง ท่านต้องรู้ why why ก็คืออะไรที่สำคัญในชีวิตนะครับ สอง ต้องมีเป้าหมายชัดเจน สาม ต้องแปลงเป้าหมายนั้นเป็น action plan สี่ ลงมือทำ และ ห้า ตอกย้ำเป้าหมายเหล่านั้นอย่างต่อเนื่องเข้าไปสู่จิตใต้สำนึก วันนี้ท่านเริ่มใส่เหตุที่ใช่เข้าไปในกระบวนการ ผลิตผลลัพธ์หรือกระบวนการของกฎแรงดึงดูดหรือยัง หากท่านเริ่มแล้ว ผมรับรองได้เลยว่าท่านต้องได้ผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยมแน่นอน